สวัสดีครับ ผมช่างก้าวครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สแกมเบิล จักราชครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคมปี หกห้า ครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทสิบสีมา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้ผมจะมาออกรถใหม่ครับ รุ่น Yamaha WR หนึ่งห้าห้า อาร์ วันนี้เลิกงามยามดีครับผม ผมได้มาจองไว้ตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ วันที่ ยี่สิบแปด บริษัทหยุด ก็เลยไม่ได้มา เลยได้มาวันนี้ครับ รถคันใหม่นี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆครับ ในการที่ผมตั้งหน้าตั้งตาทำงานมาตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี ผมก็ไม่คิดว่าผมจะกล้าซื้อรถมอเตอร์ไซค์คันละเป็นแสน เอ่อ รถคันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าคุณภรรยา คนสวยของผมไม่เห็นด้วย ก็ขอบคุณครับที่ยังเห็นด้วยในการออกรถคันนี้ครับ เงินทองถึงเราจะหามาด้วยกันนะครับ แต่เราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ ถ้าเขาไม่เห็นด้วย เอ่อ มันก็ยังว่าครับ ครอบครัวมันก็ไปไม่รอดครับ ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าเราชอบแบบไหนแล้วก็ดูภรรยาเราด้วยนะครับ ครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นเมีย ไม่ใช่เราเอาขี่สนุกเอาฮาอย่างเดียว แต่ลูกเมียอยู่ยังไงครับที่บ้าน ผมก็เห็นมาหลายคนแล้วครับ ทั้งเข้าทั้งออกในวงการนี้ อ่ะ ยังไงเดี๋ยวเรา ผมจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเขาก่อน ว่าเขาจะให้ถ่ายป่ะ เดี๋ยวดูครับ เชิญครับผม ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโชว์รูมแล้วครับผม ดูครับ มีรุ่นไหนบ้าง อากาศค่าค่าน่าจะเป็นผู้บริหารครับ เรามาดูรุ่นของผมครับ จองไว้ครับ อาร์ หนึ่งห้าห้า อันนี้ราคาเงินสดครับ หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อย เราดูรอบคันก่อนครับคร่าวๆอันนี้เดิมๆครับ บรรยากาศโดยรวมครับผมโอเคครับ นี่รุ่นใหม่ของ ยามาฮ่า ครับ รุ่นอะไรครับเนี่ย ฟา ดิโอ อืมงานเหมือนบิ๊กไบค์ครับ แต่เราไม่ใช่คอบิ๊กไบค์ครับ นี่นะติง X Max อืมครับ นี่ครับ คุณภรรยาอยากได้ครับ อืมวันนี้สีเหลืองที่จัด ตอนนี้อยู่ระหว่างรอช่างเอารถไปเช็คครับผม บรรยากาศโชว์รูมครับ ยามาฮ่า สุขศรีนา ผมว่าการซื้อรถนะครับ ซื้อกับบริษัทที่ มีศูนย์บริการ รับผิดชอบให้เราได้ครับ เวลาเคลมจะได้ไม่มีปัญหาครับ ไม่ใช่ว่าซื้อที่ไหนก็ได้ แต่เวลาเข้าศูนย์ครับ นึกถึงใจเขาใจเราครับ ผมก็ได้เข้าศูนย์ได้ นี่ เอ็ม ที หนึ่งห้า ครับ เครื่องเดียวกับ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า เอ็ม ที ศูนย์สาม ครับ เอ็ม ที ศูนย์สาม ครับ นี่ อาร์ สิบห้า ครับ ตัวนี้ก็เครื่องเดียวกับ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า นี่ อาร์ สาม ครับ อาร์ สาม นี่แสนเก้าหมื่นแปดพันสองร้อย อาร์ สิบห้า คันเล็กแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นี่ เอ็ม ที ศูนย์สาม ครับ แสนหนึ่งพัน กำลังปล่อย เซลล์กำลังปล่อยรถครับ X-Max ขายดีครับรุ่นนี้ยามาฮ่าประสบความสำเร็จมาก อ่าเริ่มเลยครับ
ครับ ต่อจาก
อันนี้หน้าจอ
ใช่ครับ เดี๋ยวว่าไงพี่แป๊บนะผมตั้งนาฬิกาพี่ก่อน
ครับ
กี่โมงของพี่นาฬิกา
สักโมงเหรอครับกี่โมง
สี่โมงสี่สิบห้าจ้ะ
ขออนุญาตถือจะถ่ายไปรวมๆก็ได้ครับไม่ต้องซีเรียสจะถ่ายเลย
ได้ค่ะ
อันนี้มีบอกถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย
อืม
มี
อันนี้อันนี้ไม่โชว์นะบอกมันเครื่องแต่ว่า
ไม่ชูเหมือนพวก X Max X Max อะไรพวกนั้นนะ
ใช่ ไม่ไม่โชว์
อืม
ก็จะมี ก็ก่อนมี F Eco ค่าเฉลี่ยลิตรต่อร้อยกิโล
ครับ
แล้วก็ Average Eco ก็คือค่าเฉลี่ยเหมือนกัน Audio คือกิโลที่พี่ใช้งานจริง
ครับ
ก็ทริปกิโล
มีทริปหนึ่ง
ทริปสอง
ทริปสองทริป A ทริป
เดี๋ยว trip F trip F จะขึ้นในกรณีที่น้ำมันใกล้จะหมด
B
มันจะขึ้นให้ว่าประมาณกิโลพี่ต้องหาเพิ่ม
อืมครับ
ก็มีแค่นี้พี่มีตำแหน่งบอกเกียร์มีน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันเชื้อเพลิงแนะนำใช้เก้าห้า เก้าหนึ่งสองอย่าง
ครับ
ตอนนี้ผมเติมเก้าห้าให้พี่จะเปลี่ยนเป็นเก้าหนึ่งก็ได้
ครับ
จริงนะ
แล้วไอ้นี่เนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องกี่กิโลกี่กิโล
พันโลแรกครับ
พันโลแรก
ใช่พันโลแรก
แล้วก็ต่อไป
เราลองดู
พันโลแล้วต่อไปให้กี่พันสามพันหรือสี่พัน
สี่พันครับ
สี่พันเนาะ
พี่จำได้เลย
อืม แล้ว แล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไร รับประกัน
ผมก็ถ้าเปลี่ยนท่อก็การขาดพี่เพราะว่าถ้าพี่เข้ามามาเตรียมพี่ก็ใส่ท่อของมา
ครับ
ง่าย
รถพวกนี้มันต้อง
มันต้องใส่อยู่แล้วพี่
เนาะ ถอดดูเปลี่ยนท่อเปลี่ยนยาง
การถ่ายทุกอย่างพี่ทำมาห้าห้าซีซี
ครับ
พันโลแรกก็สองเดือนพี่จะมาพันโลก็ได้มาสองเดือนก็ได้แล้วก็สี่พันก็หกเดือน
อืม ครับ
แล้วก็แปดพันก็สิบเดือนแล้วก็หนึ่งสองก็สิบสี่เดือนสี่ระยะนี่ฟรีค่าแรง
ครับ
แต่ว่าน้ำมันเครื่องพี่เสียเอง
ครับ
แล้วก็การรับประกันรถรับประกันห้าปีนะครับ
ห้าปี
ครับห้าปีมีระบบโครงรถ
โครงรถ
ใช่ครับ
เครื่องยนต์เหรอ
มีระบบโครงรถระบบไฟฟ้าแล้วก็เครื่องยนต์ห้าปีและห้าหมื่นกิโล
ครับ
แล้วแต่อะไรเป็นก่อนเงื่อนไขการรับประกันก็อยู่หน้าแผ่นที่อ่านดูได้
ครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง
ได้
ครับ ผมชอบอ่านแล้วคู่มือ จะได้เคลียร์
พี่เอาขึ้นรถกลับเลย
จ้ะเดี๋ยวผมเอารถอันนั้นมาครับรถ ตัวแรก
แล้วพี่เอารถไปข้างหลังเลยครับเดี๋ยวมีใจถึง
ครับ เดี๋ยว
จะลองขี่ก่อน
ลองถ้าขับออกอย่างนี้ได้ไหม แหม สูงกันนี้เนี่ย
ไม่เท่า
ต้องหลงนิดหน่อยนะ ข้างหน้าข้างหน้าเลยไหมข้างหน้าอย่างนี้ได้ไหม
ได้ ได้
เกียร์
แล้วจอดตรงนี้ไว้ก็ได้ค่ะ
ครับ โอเค
เปิดบล็อกตั้งแต่หกเหลี่ยม
เปิดบล็อก
ได้พี่ เอาผมไปรอข้างหลังเลย
หยุดเลยเนาะ
ครับ
อ้าว ตรงนี้
ครับ นี่กำลังจะเอารถขึ้นลิฟต์ครับ ได้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายตอนผมรถขึ้นรถ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะเอานะยอดช่วยลูกค้า
เอามันได้ไหมหรือไม่ต้อง
ไม่รู้จะขึ้นไหวไหม ปกติไข่แต่เวฟรถรถบ้านเองเนี่ย
ลองดู
อันนี้ร้อย ร้อยอะไรร้อยสามสี่หก
ถ้าจะตรงเรียนนับสักทีได้อยู่แล้ว
ลงก่อน ลงขึ้น
โอ้มันขูด บางคน
เราได้ถ่ายรูปเรากันไหม
no เดี๋ยวหนูส่งให้ ถ่ายตะกี้ตรงนี้
โอเค
คนไหน ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยครับ ลงรถแล้ว นี่เดิมๆอยู่ครับ ยังไม่ได้อัปเดตอะไร ลองขึ้นดูแล้วครับ ผมว่ามันสูงนิดนึงสำหรับผม ดับเบิลยู อาร์ อันนี้ตัวปัจจุบันครับ ยางครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมาลงให้ดูครับผม